สุดพร้อมแล้วเหลือชุดเจ้าสาวแล้วเนี่ย โอเคโอเคเพื่อนเจ้าสาวก็ได้อะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็PaPha Channel นะคะ
วันนี้นะคะPaPha ก็จะพาไปติ่งเขาเนี่ยนะคะ เราจะมา reaction เพลง Strawberry Gum ปะ ออกเสียงไง
ใช่
ออกเสียงไทยมาก
ของ
Strawberry Gum
ของอะไรนะ
ซองอุน
อัน ซองอุนเนาะนั่นแหละก็คือเราก็เคยทำของซองอุนไปแล้วเนาะก็ไปดูคลิปเก่าๆเราได้นะทุกคน
ใช่
ก็ได้แหละเราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันเสียเวลานะเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูเพลงกันเลยไป
โอเค
เหมือนชะนีเหมือนกันนะแบบเออ
เป็นพนักงานเหรอ
เออ ไม่รู้อะ
อืม
อืม
แล้วมาแบบสไตล์แบบ ทรงผมหยิกอะ
อ่าอุ้ยอยากกินด้วย
ฝรั่งวะ เล่นแหละเจนแหละ
อืม อ๋อแบบกินเออส่วนใหญ่คนชอบเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วชอบเอาลิ้นแตะแล้วก็มาจับจับผมเนาะ
มันเป็นสไตล์ไง So very very โคตรมันอะ
คือเขาเป็นพนักงานทำความสะอาดเหรอพ่อบ้านอะ
น่าจะ
เฮ้ยเฮ้ยผู้สาวมาว่ะ
ชี้
ผู้หญิงต้องสวยขนาดไหนกัน
เขาอยากดูได้จริงๆเลย
ไม่เห็นหน้า โอ้โห โอ้โหคนละคนเลย
อย่าเป็นอีกร่างนึงนะ อย่าเป็นอีกร่างนึงนะ เชี่ย
คือแบบเมื่อกี้อย่างน้องอะอันนี้คือแบบพลิกโพเลยอยู่ดีพลิกโพเลย
พลิกพลิกโพจริง พลิกแบบ100 เมตรอะ เฮ้ยเนี่ยปากแบบ
โอ้โห
เป็นไงกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เอาคนนี้เอาคนนี้ซีด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ โหชอบแรปอะ
เฮ้ยเฮ้ยเมียผู้หญิง
นี่สุดเป็นหน้าแล้วสุดเป็นหน้าแล้ว
อุ้ย
หน้าคุ้นๆเนาะเหมือน
เหมือนเคยเจอที่ไหนเคยเจอในซีรีส์ปะวะ
เออใช่เหมือนเคยเจอในซีรีส์
เพื่อนได้กินว่ะดูทรงแล้ว
ใช่ หน้าบัตรผู้ชายคนนั้นใช่ไหมอืม
โอ้ พลิกแล้วพลิกอีกอะพลิกแบบ
เนี่ย แล้วใส่สูทแบบจัดเซ็ตผมอะ
เออ
สูทแล้วสูทพร้อมแล้วเหลือชุดเจ้าสาวแล้วเนี่ย โอเคโอเคเออไปแย่งเพื่อนโอเคโอเคโอเค เพื่อนเจ้าสาวก็ได้อะ เปลี่ยนชุดก็ได้
อุ้ย ชอบชอบชนีจัง
ว่าแล้วเขามีเป็นรอยชุดเลย เปลี่ยนชุดแล้วนะตอนเนี้ย
เพื่อนเขาเป็น main dance ด้วยนะ
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
main dance นะ อะไรมาบ้านนอกอะ
ไม่น่ารัก นี่แต่กูชอบชุดที่สองนะ ดูแบบ
ที่ดูชุดอะที่ไม่ใช่ชุดแรกอะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ผู้ชายผมอีกอะ ฉันรักกันรักฉันรักกันรัก
เอาละค่ะก็จบไปแล้วเนาะกับเพลงอะไรนะ Strawberry Gum ใช่ปะ
เชอรี่เอ้ย เชอรี่อะไร
Strawberry Gum ของฮัน
เออ
ของฮาซอนอุนนะ ซอง
อืม
อุนนะทุกคนก็คือ
ฮาซองอุน
นั่นแหละก็แบบดีมากเป็นเพลงแบบน่ารักสดใสไม่สดใสนะ
เออ ไม่ไม่ไม่
ไม่
ก็
แบบผัวนะ
แต่ชุดสีส้มอะดูแบบน่ารักเออ
แต่ตอนแรกอ่ะ เออน่ารักมากตอนแรกที่แบบอยู่คนเดียวที่ถูพื้นอยู่คนเดียวทุกคนแล้วคือแบบน่ารักมากแบบ
ใช่
แล้วแบบพอสวับกลับมาเป็นตอนคืนคือแบบโอ้
โอ้โห เหมือนพวกผู้ชายในผับเออคุณนึกออกแล้วทำไมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแบบลุกผู้ชายแบบผับเกาหลีเลย
จริง ก็นั่นแหละนะทุกคนก็คือแบบดีมากแบบดีมากอะพอแบบพอสวับมาตอนกลางคืนก็คือหล่อมากหล่อสุด
อืม
แล้วแบบตอนเซ็ตผมก็คือดีแบบปาดเจลแบบอย่างเงี้ย
ใช่ เฮ้ยทำไมอ่ะ
ปาดเจล
คือฟรูอ่ะ
ก็นั่นแหละ มันเป็นแบบ มันเป็นดีมากมันเป็นดีแบบมันเป็นดีมากแล้วก็ส่วนตัวชอบอยู่แล้วเพราะว่าแบบ
สิ่งที่ อืม
ด้วยความที่นางเป็นเพื่อนกับจีมินอันนี้คือตามนางเพราะว่าแบบนางเป็นเพื่อนกับจีมินตอนแรก
อ่า
ก็ไม่คิดจะตามหรอกก็แต่ดูวันวันนะแต่ก็แบบ ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นเพราะว่าในวันวันก็มีเมนอยู่แล้วไงเป็นแบบแดวีอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อย
อืม
ชอบซองวุนอะไรขนาดนั้นแต่แบบพอแบบพอรู้ว่าเป็นเพื่อนกับจีมินอะไรอย่างงี้แล้วพอแบบได้ดูโซโล่เดี่ยวนางแบบหลายๆเพลงหลายๆเพลงอะไรก็เริ่มรู้สึกชอบอะไรเงี้ยเพราะ นางก็มีความแบบคลับคล้ายคลับคาจีมินเหมือนกันนะอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าเหมือนคนในแก๊งนางอ่ะจะแบบคลับคล้ายคลับคากันหมดเลยนะแบบหน้าตาคล้ายๆกันอะไรแบบเนี้ย
อืม
นั่นแหละทุกคน
พี่ลาวีนี่แหละที่จะแปลกสุด
ใช่พี่
ที่ออกไปแบบ
ลาวีดูหล่อแบบออกเป็นหล่ออะเพราะว่าอย่างพี่แทมินเงี้ยก็เบิร์นอยู่นะปากอะเห็นนางอะนะ
อืม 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 <laughs> คิ้วนะพี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ผิดน่ารัก
นั่นแหละนะทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวแกงกะก็ไปหาดูกันเองนะทุกคนว่ามีใครบ้างเนาะ
อืม
ก็ได
เออเราก็แต่ทำนั่นแหละแต่คือแบบเราไม่ได้เจอกันไงทำผ่านซูมมันดูลำบากอ่ะ
้ ตอน นี้ยังไม่ว่างไง เดี๋ยวรอเจอกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะทำให้แน่นอนสัญญาว่าจะไม่หายนะทุกคน
ปีหน้า
ก็ดีนะก็เป็น MV ที่ดีนะทุกคนเพลงเสียงร้องก็คือเพราะว่านางก็เป็นร้องนำอยู่แล้วปะวะในวันวันอันนี้ไม่รู้ว่าแต่
อืม ใช่ น่าจะร้องกับเต้นนะ
ใช่ไหมเพราะว่าแบบเสียงดีมากอะแล้วก็แบบแล้วก็เต้นก็ดีอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
ก็คือดี MV นี้อยากให้ทุกคนไปดูนะ แล้วก็เป็นจังหวะที่แบบสนุกอะใครก็ฟังได้แบบ
ใช่ อืมอืม
ไม่ต้องเข้าใจเรื่องราวก็ได้แบบไปนั่งโง่ๆแล้วก็ฟังเหมือนพวกเราก็ได้นะทุกคน
แล้วพวกเราดู
<laughs> ชอบชอบ
MV เราก็ไม่เคยเข้าใจนะว่าแบบเพลงอะไรคือเขาสื่ออะไร อืม
เป็นแบบพวกเราคือแบบชอบแบบ MV ที่แบบเข้าใจง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนซับซ้อนมาคือพวกเราจะมีแต่คำว่าไม่รู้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 
ใช่ใช่ <laughs>
<laughs> นั่นเลยนะทุกคนก็แล้วก็คนที่มาฟีดชื่ออะไรนะอะไรโดมีมีนี้อะไรไม่รู้อะ
ดอลลี่วะไม่ใช่ดอลลี่
<laughs> นั่นรีบปาก
<laughs>
มึงอยู่ปะเนี่ย <laughs> นั่นแหละนะทุกคนก็อีกคนนึงที่มาฟีดก็แรปดีนะแรปแบบดุดันเดือดมากแบบ
ใช่
แรปดูโตอะนะทุกคน ก็นั่นแหละก็ดีนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากไปฟังก็ไปฟังได้เนาะที่แบบ ที่ช่องฮาซองอุนป่ะใช่ไหม
ฮาซองอุนอืม
เออฮาซองอุนดิเออนั่นแหละนั่นแหละทุกคนนะ ก็ไปฟังกันได้เนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วป่ะสำหรับคลิปเพลง Strawberry Gum นะทุกคนก็
อืม
ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ได้หรือใครอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบายบายอุ้ย
นั่นแหละทุกคน
มารับอีกแล้ว
ช่วงนี้โรคระบาดดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคนตอนนี้คือโรงพยาบาล 3-4 คันวิ่งผ่านหน้าบ้าน